สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ นายกจ่อถกช่วยประชาชนหลังล็อกดาวน์ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่า สืบเนื่องจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า หรือ สบค ออกคำสั่งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูง และออกข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ห้ามประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด ออกนอกเคหสถานในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานั้น เบื้องต้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการสบค เตรียมเรียกประชุมร่วมกับทีมเศรษฐกิจในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งดังกล่าว และจะพิจารณารูปแบบการช่วยเหลือว่าจะออกมาในลักษณะใด อย่างไรก็ตาม ต้องรอมติที่ประชุมต่อไปว่าจะเยียวยาประชาชนอย่างไร หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ค่ะ